ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
เอมี่กับคุณเจเจบ้างดีกว่านะคะ เป็นคู่พี่น้องที่เขาบอกว่าทั้งรักทั้งเกลียดคือทั้งตีกันทั้งทะเลาะกันแต่ก็รักกันอ่ะดิฉันบอกกติกาก่อนเลยนะคะ
ครับ
เราจะมีทางเดินให้คุณเอมี่ค่ะ คุณเอมี่จะต้องเดินผ่านทางเดินนี้
ครับ
แล้วก็มีกุญแจอยู่ 5 ดอก เอากุญแจนั้นไปไขตู้เปิดกล่องของรางวัล
ของรางวัลคืออะไรครับ
นั่นก็คือบัตรรับประทานอาหารจากร้านยูค่ะเอ
โอ้โห
อทำไม
แล้วมีเนื้ออร่อยมาก ๆ คือเนื้ออะไร
โกบี
เนี่ย
เนื้อ
997
เก้าเก้าเจ็ด
997 ที่เป็นแบบว่าเป็นไฮไลท์เลยแล้วชอบชอบไหม
ฮิตฮิต ชอบมาก
ชอบมากชอบของรางวัล
ชอบไหมชอบไหมชอบทานเนื้อทั้งสองท่าน
อ่ะ
ผมแลกกับบัตรกินเนื้อเลยครับ
แล้วก็ชอบ
ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว โอ้โห โอ้ด่านของเอมี่นั้นก็คือ
เปิดเลยค่ะ
โอ้ย จริงด้วย เป็นด่านทางเดินตุ๊กแก
อะไรล่ะคะ
ของปลอมตุ๊กแกใส่ถ่าน
เราจะได้เห็นเลยว่าคู่พี่น้องเนี่ยจะช่วยกันอย่างไร เอาเดี๋ยวเจเจลองวางแผนดู
ตกลงไหมคะ เดี๋ยวคุณเอมี่มันไม่ออกมา มันไม่ออกมาดิฉันได้ให้ดู มันไม่ออกมา มันไม่ออกมา
It's real
มันขยับได้ด้วยอะ
อะไร ไม่ ตอนแรกแบบแมน ๆ เลย เอมี่มาเลย เดี๋ยวพี่ทำให้ดู สักพักแอะ
มันมันขยับได้ด้วยแต่ว่า
เอาตุ๊ก
โอ๊ยดิฉัน
ตุ๊กแกก็ขยับได้สิครับ เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรเจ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 นำได้ เอมี่ไประหว่างทางเฉยหลับหลับตาเจเจเป็นคนไขตาหลับตา
เอาเสื้อเอาเจเจเจถอดเสื้อเอาเจเจถอดเสื้อ ให้พี่คุม คุมหัวพี่ไว้อะ
เอาเดี๋ยวให้เจเจวางแผนเลยจะช่วยพี่สาวยังไง
จะช่วยพี่สาวยังไงนะคะ
เดี๋ยวพี่ไปอยู่ปลายทาง
พี่ได้กินฟรีกี่ครั้งอะพี่ กินเป็นสิบถาดเลย
เอมี่มาแค่ตรงนี้
เลย
หันหลังหันหลัง
จริง ไม่เดี๋ยวมันหลุดออกมา
ไม่มี
ไม่นิดเดียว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 อีกนิดเดียวเอมี่มาอีกนิดเดียวก้าวเดียว
ไปแล้วขายเลยขายเลยขายเลย
ก้าวเดียว ได้แล้วได้ได้แล้วเอาเจเจเร็วเร็วเร็วเจเจเร็วเอาขายได้แล้วขายได้แล้วเร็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 วแล้วดูด้านหลังด้านหลังลุ้นกันเป็นแถวเลยคุณลุ้นกันไปด้วย
โอ้ย ด้านหลังลุ้นกันเป็นแถวเลย
เอาแสดงว่าสำเร็จรับบัตรรับประทานอาหารจากร้านโยไปเลย
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ。